เจาะพื้นที่ฝน ยี่สิบสาม จังหวัดวันนี้ อีสานเหนือกลางตะวันออกใต้ พยากรณ์อากาศ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน โดยในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น จะมีกำลังอ่อน ปกคลุมบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ ประเทศไทยทางตอนบนจะมีหมอกในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังคงอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือและบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าว ขอให้ระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนากันไว้ด้วยนะครับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังอ่อนลงเช่นกัน ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง อ่าวไทยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้ จะมีอากาศเย็นจะมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนบนของภาค อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกในตอนเช้า ฝนเข้ามาเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างๆของภาคนะครับ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิประมาณ สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า โดยนะครับจะมีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกนะครับในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างยังคงมีอากาศหนาวเย็นกันอยู่หรือไม่ หรือบริเวณพื้นที่ไหนยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองกันอยู่ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ